ผมมาไล่ปีดโกด
ไม่
อ้าวก็ปิดเอาพี่ปิดตี 2นี่มันตี 4แล้ว
ผมมาไล่ปิดอยู่นี่
ก็จับถ้าพี่จะจับพวกผมพี่ต้องจับทั้งร้าน
หนูยอมหนีพวกพี่
ไม่รู้เมื่อกี้ผมอยู่หน้าร้านทำไมพี่ไม่ไล่หน้าร้านอ่ะ
ไม่ไล่อ่ะ
อ้าว เอ้ยแล้วเราย้ายไปอยู่หน้าร้าน ก็จับทั้งร้านจับทั้งร้านอ่ะเอาดิเอาดิผมไม่ได้กลัวหรอกเอาดิ ผมจับทั้งร้านอ่ะเอาดิ
ไม่ต้องกลัวเนี่ยเขาคุ้มกันอยู่เนี่ย
เอาดิเอาดิจับทั้งร้านอ่ะเอาดิ
กูจับทั้งร้านอ่ะกูบอกทั้งร้านอ่ะ
เจ๊เดินมาเลยเจ๊อะไรคนไหนมา เจ๊มา
เอามาเลย0220เอามาหมดเลยอ่ะจับทั้งร้านเลยเอาดิ
เจ๊อะไรคนไหนมา
ถึงประยุทธ์แน่เรื่องนี้เอาดิ เรื่องนี้ถึงประยุทธ์แน่ผมไม่กลัวหรอกอันนี้ตาย
เราจะถ่ายประยุทธ์
เอาดิถึงประยุทธ์แน่แน่นอนโถ
แชร์ด้วยพี่ก๊อฟแชร์ด้วย เราแพ้เราแพ้
พี่มาออกตัวให้เจ้าของร้านป่ะเนี่ย โถ ทุกที่เขาก็มีเรื่องกันหมดแต่พี่มาออกตัวให้เจ้าของร้านอ่ะถูกเปล่า
ไม่เกี่ยวพี่ออกตัวเจ้าของร้านพี่ไม่ได้ออกตัว
ร้านให้ปิดตี 2นี่มันตี 4แล้วพี่มาออกตัวไล่พวกผมกลับหมายความว่าไง
มา
แล้วเมื่อกี้ผมมีเรื่องหน้าร้านแล้วพี่ไม่ไล่ผมหน้าร้านอ่ะผมเดินไปมีเรื่องหน้าร้านอ่ะพี่มาไล่ผมหน้าร้านดิ มาดิ ก็มาดิมาดิ ถ่ายหมดนะมีเรื่องหน้าร้านอ่ะทำไมอ่ะ ให้มันรู้กันไปดิ ถ่ายหมดเนี่ยเอาดิมีเรื่องหน้าร้านอ่ะทำไมอ่ะ บอกเอานี่ กูบอกให้เอามานี่กูบอกให้เอามานี่ไง
จะมีเรื่องกันเองโถจะมีเรื่องกันเองทำไม
มึงอะปล่อย
มึงอะปล่อย
กูบอกให้มึงปล่อย อ่ะเรียกมา
เอาดิผมมีเรื่องหน้าร้านทำไมอ่ะปิดเกินเวลาเปล่าเอาเปล่าเอาดิ
ได้หมดอ่ะ
มาไล่พวกผมอย่างเดียวได้ไงอ่ะ เอาดิผมมีเรื่องหน้าร้านเนี่ยเอาดิ เกินตี 2เนี่ยนี่มันตี 4แล้วอ่ะ
ไม่มันเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ก็มีเรื่องอะไรกันอ่ะว่าไล่พวกผมอย่างเดียวได้ไงอ่ะ
เจ๊รู้ดิว่ามีเรื่องอะไร
แล้วมาไล่พวกผมอย่างเดียวได้ไงอ่ะ เอาดิ
อย่าโยงผมบอกเลยว่าอย่าโยงมีอะไรมีอะไร
เอาดิมาไล่พวกผมอย่างเดียวได้ไงอ่ะ ถ่ายอยู่แล้วโอ้ไม่กลัวหรอกเอาดิ มาพวกผมเที่ยวได้ไงวะ
หนูไม่ได้นี่นะ
แม่งปิดเกินเวลาคนอื่นเที่ยวได้พวกผมเที่ยวไม่ได้เหรอ เอาดิ เอาดิเอาไม่รู้ถ่ายแล้ว
ถ่ายไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกแม่ออกหลังร้านหมดแล้ว
โอ้ย
กูรู้แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ปิดเกินเวลาปิดเกินเวลา
แม่ขอไม้ถ่าย
ถ่ายแม่งเลยเอาดิเอาดิ ปิดเกินเวลาทำไมอ่ะปิดเกินเวลาทำไมอ่ ทำไมอ่ะคนอื่นเที่ยวได้กูเที่ยวไม่ได้เหรอเอาดิ
แม่กูนามาเที่ยวด้วยสับ
ไม่ใช่หนู
เอาดิเอาดิตำรวจออกตัวเหรอมาดิ มาดิ
หนูไม่มาแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมเขาปิดตี 2นี่ตี 4ยังเปิดอยู่ได้เหรอ ผมไม่รู้หรอกแต่เขาไล่พวกผม
ไม่ดีด้วย
ไล่พวกผมเที่ยวอ่ะคนอื่นเที่ยวได้เหรอ คนอื่นเที่ยวได้พวกผมเที่ยวไม่ได้เหรอเอาดิทำไมอ่ะเอาดิ คนอื่นเที่ยวได้พวกผมเที่ยวไม่ได้ผมก็ไม่ยอมหรอกเอาดิ เอาดิเอาดิ เรื่องนี้ถึงประยุทธ์แน่นี่เอามาเลยมาเลย
เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ย
เขาปิดตี 2นี่ตี 4ยังเปิดอีกคนแม่งเต็มร้านเลยแต่พวกกูเที่ยวไม่ได้เอาดิ เอาดิ เอาดินี่ตำรวจบางพลัดเนี่ยออกตัวเหรอมาดิ
พูดจาไม่ดี
มาดิ
ไล่เป็ด
ไอ้ถ่ายแม่งหมดแล้วเนี่ย
อยู่แล้ว
กูไม่กลัวหรอกทำไมอ่ะกูก็ประชาชนอ่ะทำไมอ่ะ
ไปลงพัก